วันนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับจำนวนเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมแค่เรากรอกเบอร์นะครับเราก็ได้รับเงินทันทีนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับเราจะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจรับโค้ดอั่งเปาเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้เราจะมาสอนหาเงินออนไลน์ หาเงินเข้า True Money Wallet นะครับด้วยแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะเล่นได้ที่จะมาที่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ผ่าน Android ผ่าน iOS นะครับ คุณใช้ iPhone หรือใช้ Android ก็สามารถสร้างรายได้ผ่านแอปนี้ เป็นแอปที่เล่นง่ายๆ มากแค่เราตอบคำถามนะครับ แล้วก็เลือกตัวรูปภาพหรือไม่ก็เกี่ยวกับการทำแบบทดสอบหรือโหลดแอปพลิเคชันนะครับภารกิจก็มีแค่เหล่านี้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของการโปรโมทแอปพลิเคชันนะครับ คุณสามารถที่รับรายได้อยู่ที่ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ จากแอปพลิเคชันนี้ ผมก็รับไปหลายยอดแล้วนะครับ เป็นหลักพันบาทแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนคลิปนี้ด้วยเช่นกันก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาเผื่อใครที่ติดตามช่อง ANC Studio แล้วก็ต้องการที่จะรับอั่งเปา เราก็จะมาแจกนะครับประมาณสามทุ่มนะทุกทุกวันนะสามทุ่ม ช้าสุดก็สามทุ่มครึ่งนะครับเร็วสุดก็สามทุ่มพอดีนะครับตรงนี้เนาะก็นับรายละเอียดเป็นอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับโอเคทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันดีกว่านะครับจากแอปนี้ที่เราได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับก็นะครับวันนี้นะผมได้รับมาวันที่สิบเจ็ดอีกนะครับในส่วนของบิลนี้นะครับผมนั่นก็คือเป็นวันนี้แหละนะแต่ว่าคลิปนี้จะลงวันที่สิบแปดนี้ตอนนี้ผมอัดคลิปตอนเที่ยงคืนสามนาทีด้วยกันนะครับอ่ะเรามาเติมเงินกันเลยทุกคนนะนี่ทุกคนแล้วก็ให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเรา แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเลยกรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราให้เหมือนกันทั้งสองช่องนี้นะครับ เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเติมเงินนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนสี่นาทีนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ทุกคนนะแค่ประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีนะครับ เราก็ได้รับเงินเข้ามาแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แค่เรากรอกเบอร์ แล้วก็เราก็ได้รับเงินทันทีนะครับ ก็ใครที่สนใจหาเงินออนไลน์จากแอปหาเงินฟรีที่ได้รับเงินเร็วๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันที่เราจะมาสอนหาเงินในคลิปนี้มีชื่อว่าแอป GoGoBot นะครับจากค่ายของ Cloverfield Corp นะครับเป็นเกี่ยวกับการสอน เอ ไอ ให้รู้จักนะในส่วนของสิ่งของรูปภาพชื่อต่างๆว่าเอออันเนี้ยคือสัตว์นะอันเนี้ยคือรถยนต์นะอ่าเราแบบนี้แหละทุกคนเนาะซึ่งนะครับเป็นวิธีการที่เรา สร้างรายได้แบบง่ายๆมากนะครับ คิดว่าหลายๆคนนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะน่าจะทำได้ทุกคนนะครับ ก็ทั้งเด็กนะก็น่าจะทำได้เพราะว่าเขาจำกัดอายุประมาณตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไปถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านแอปที่มีชื่อว่า GoGoBot นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดก็ยังไม่เยอะทุกคนเนาะอยู่ที่ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะเราสามารถที่ไปต่อยอดด้วยการโปรโมทแอปพลิเคชันนะเพราะว่าถ้าเราไปโปรโมทแอปพลิเคชันก็จะได้ในส่วนของรายได้หรือคะแนนนะจาก Affiliate ตรงนี้ได้อีกด้วยช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ฉะนั้นก็ใครนะครับที่ถนัดนะในส่วนของการทำแบบ Affiliate เนาะก็คือว่า เราก็แนะนำนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับ เพราะว่าสามารถที่ทำรายได้ได้จริง แล้วก็เราสามารถที่จะนำในส่วนของรางวัลนะไปแลกเป็นในส่วนของอบัตรเติมเงินนะเหมือน True Money Wallet อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครั้งละอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท หรือจะแลกเป็นในส่วนของบัตรกำนัล gift card ของอในส่วนของ Shopee Lazada พวกนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจว่ามี Shopee หรือว่า Lazada มีแค่อันใดอันหนึ่งตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีของ Grab Mart Grab Food พวกนี้มากกว่านะครับมาดูในส่วนของรีวิวสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เนาะข้างล่างนี้เนาะมีคนมารีวิวนะครับได้เฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ดาวด้วยกันนะครับ ขออนุญาตนะครับคุณอ่าวายวายูวายุวัฒน์นะครับผมนะบอกว่าแอปถอนเงินได้จริงครับ แต่ต้องใช้เวลาต้องมีเวลาว่างมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีมีอะไรทำและต้องการหาเงินเพิ่มเติมนะครับ จากคุณวีโก้โกนะผมชอบแอปนี้มากเลยเอาไว้เติม Roblox นะจากเกม Roblox คือดีมากๆเลยครับสุดยอดคำเตือนสำหรับแอปนี้ที่ได้ Robux ให้เล่นเกมมันเป็นของปลอมครับอ่าอันนี้เนาะแล้วก็อันนี้เขาเขาเตือนด้วยสำหรับคนที่เป็น Roblox อ่าก็คือเล่นเกม Roblox นะ แล้วก็จากคนกัญญนักชัยยะขันบอกว่าผมให้สี่ดาวเพราะตอนที่โหลดมาก็เข้าเล่นได้นะครับ แต่อยู่ดีๆ มันก็เข้าไม่ได้ล้างข้อมูลหรืออื่นๆ มันก็เป็นเหมือนอันนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเล่นกันนะครับ อ่าผมเปิดแอปมาเขาว่าขอแสดงความยินดีการซื้อบัตรกำนัลของคุณสำเร็จบัตรกำนัลก็คือเป็นบัตร True Money ที่ผมได้เติมไปตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับ ก็ผมก็เติมเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาสอนนะวิธีการอ่าหารายได้นะหรือสร้างรายได้ผ่านแอปนี้ก็คือเป็นการสะสม point นะครับมันจะมี point ที่อยู่ทางด้านมุมบนซ้ายมือนะ หกแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คะแนนด้วยกันนะ อันนี้คือรายได้ที่ผมมีอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะหานะครับรายได้นะครับ อันนี้คือโบนัสที่เราได้รับจากการที่เราทำงานมา มันก็จะมีให้โบนัสด้วยทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเรากดได้เลยนะครับอ่าผมรับไป สิบสอง แต้มด้วยกันนะครับ เราก็ไปสะสมโบนัสต่อแล้วก็มากดรับอีกทีเมื่อ แปดชั่วโมงห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ เขาให้เวลาสะสมโบนัสเพียงแค่ เก้า ชั่วโมงเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสะสมโบนัสนะครับ หรือทำงานด้วย งานของการตอบคำถามพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงการเนาะที่มันเขียนโครงการสัตว์ โครงการขนส่ง โครงการสัตว์ โครงการผลไม้ โครงการผลไม้ โครงการสัตว์พวกนี้คืองานสอนนั่นเองนะ คืองานสอน เอ ไอ ให้เขารู้จักนะ อ่ามากดที่งานแรกเลยแล้วกันนะ งานโครงการสัตว์นะครับ กดเข้าไปเลย งานนี้เขาจะให้เรา ยี่สิบห้า คะแนนนะ เขาให้เราสอน เอ ไอ นะว่าโปรดเลือกรูปภาพสัตว์นะครับ รูปภาพดังต่อไปนี้รูปใดเป็นรูปสัตว์นะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าอันนี้มันไม่ใช่คือมันเป็นมัลเบอรี่เนาะ เราก็ต้องหาอันนี้นะครับ ก็คือ สาม อันนี้นะ แต่ว่าสามารถที่จะตอบได้แค่อันใดอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะ ฉะนั้นผมขอตอบเป็นในส่วนของวัวนะครับ อ่า แล้วก็กดคำว่าส่งไปนะ ซึ่งเราต้องดูดีๆว่าหากคุณส่งคำตอบที่ไม่ถูกต้อง คะแนนของคุณจะถูกเรียกคืน ก็คือว่าตอนแรกคือ Google Bot จะให้คะแนนแก่เราก่อนนะครับ ยี่สิบห้า คะแนน ถ้าเขาตรวจสอบแล้วก็คำตอบไม่ถูกต้องนั้นเขาก็จะยึดคืนนะ คือเอาคืนนั่นแหละทุกคนเนาะ ฉะนั้นก็ ตอบดีๆนะตรงนี้นะครับ ก็กดคำว่าส่งไปนะครับ แล้วก็ขอบอกว่าขอบคุณนะ ขอขอบคุณ CocoBot ได้เรียนรู้แล้วว่ารูปสัตว์เมื่อกี้ก็คือเป็นวัวนะครับ แล้วก็อันนี้เขาก็ให้คะแนนแก่เราอยู่ สิบห้า คะแนนด้วยกัน แล้วก็กดคำว่าตกลงไปนะครับ ต่อมาเราก็ไปทำงานต่อคืองานเกี่ยวกับโครงการการขนส่งต่อนะ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ยี่สิบห้า คะแนน เราก็สอน Google Bot ให้เขารู้จักเกี่ยวกับการขนส่งนะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับผลไม้ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสัตว์ไม่เกี่ยวข้อง จักรยานก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการขนส่งนะ มันก็คือเป็นรถไฟฟ้า แล้วก็เลือกรถไฟฟ้าแล้วก็กดคำว่าส่งไปนะครับ เหมือนกันเลย Google Bot ก็ขอขอบคุณ แล้วก็ Google Bot ได้เรียนรู้แล้วว่ารูปภาพเมื่อกี้คือการขนส่งนะ คือรถไฟฟ้าเมื่อกี้เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะ เราก็รับไป ยี่สิบห้า คะแนน จากนั้นก็กดคำว่าตกลงไปนะครับ แล้วก็ไปทำโครงการเกี่ยวกับสัตว์ต่อ อันนี้เราต้องพิมพ์นะ เขาบอกว่าโปรดป้อนชื่อสำหรับสัตว์นี้คือจิงโจ้ใช่ไหม แล้วพิมพ์ว่าจิงโจ้นะครับ อ่า จิงโจ้นะ อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับ แล้วก็ กดส่งไปเลยนะครับ จะตอบเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ แล้วก็มาทำโครงการนี้ อ่า โครงการนี้ก็ผลไม้นะครับ อันนี้คือส้มนะ แล้วก็ตอบไปเลยนะครับ ส้มนะครับ แล้วก็ ส่งไปนะครับ อ่า แค่นี้เองนะครับผมนะ ต่อมาคือโครงการนี้ก็คือเกี่ยวกับผลไม้ แต่ว่าอันนี้คือเราต้องอัปโหลดรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับผลไม้ รูปภาพที่เป็นผลไม้แล้วก็อัปโหลดไป ซึ่งของผมไม่มีนะ ผมก็เลยข้ามในส่วนของอันนี้ไปนะครับ แล้วก็มันก็หายไปโครงการเมื่อกี้น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ แล้วก็โครงการนี้ก็เหมือนกันเลยเป็นการอัปโหลดนะ เกี่ยวกับรูปภาพของสัตว์ ผมก็ไม่มีผมก็จะกากบาทปิดไปนะครับ อ่า ซึ่งเมื่อกี้ที่เราทำงานไปเมื่อกี้นะครับ ประมาณ สามสี่ งานเมื่อกี้เราก็ได้รับโบนัสเพิ่มเติมอยู่ที่ สิบ คะแนน ซึ่งเราสามารถจะรับคะแนนนี้ได้ก็ต่อเมื่อมันจบลงไปที่ แปด ชั่วโมง สี่สิบแปด นาที คือต้องรอประมาณ เก้า ชั่วโมงแหละนะครับ พูดง่ายๆคือ เก้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ เราก็มารับคะแนนตรงนี้ได้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับที่เป็นคะแนนเยอะๆ หนึ่งพัน คะแนนพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นการทำแบบสำรวจนะก็คือตอบแบบสอบถามนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ offer นะ offer ก็คือเป็นงานให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราสนใจงานไหนนะครับเราก็ไปเลือกเลยนะครับแล้วก็ไปทำได้เลยนะครับผมนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเกี่ยวกับการโปรโมทแอปนะ หรือการแชร์ลิงก์ทำ Affiliate นะกดเข้าไปเลยนะ ตรงนี้นะครับเราจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หมื่น คะแนนนะครับ เราก็กดเข้าแบ่งปันไปแล้วก็กดแชร์นะครับไปที่โซเชียลต่างๆนะครับ หรือจะทำเป็นคอนเทนต์ ทำคลิปเป็นคอนเทนต์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้หรือจะทำเป็นโพสต์คอนเทนต์เป็นโพสต์ลงในแฟนเพจก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมได้ใส่รหัสอ้างอิงของเราด้วยนะครับเพื่อที่ว่าหน้าเหมือนของผมแบบนี้เนาะให้คนที่เขาสมัครผ่านลิงก์ของคนนั้นใส่รหัสอ้างอิงของคนด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็นะเมื่อเกิดรายได้หรือเกิดคะแนนเข้ามาเรานะครับจะได้รับนะครับคะแนน Affiliate ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากการที่เพื่อนของเรานั้นทำโครงการหรือทำแบบสำรวจเสร็จสิ้นนะครับ ต่อมาคือเราจะได้รับไปครั้งละ สิบ หนึ่งร้อย คะแนน ถ้าหากว่าคะแนนนั้นไม่ถึง หนึ่งร้อย เราจะยังไม่สามารถกดรับได้นะครับ อันนี้ของผมก็เกินแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด คะแนนก็กดว่ารับไปปั๊บเลยนะครับ คะแนนเราก็จะถูกโอนไปนะครับที่อ่าเหลือ สี่สิบแปด เพราะมันไม่ถึงร้อยทุกคนนี่ทุกคนเนาะก็จะถูกโอนไปที่หน้าหลักนะครับนี่ทุกคนเนาะอยู่ที่ แปดแสน แล้วนะเมื่อกี้ หกแสน กว่า วิธีการที่เราจะแลกเงินนะแลกคะแนนเป็นเงินก็มาที่เกี่ยวกับอ่ากระเป๋านะมันเหมือนก็เป็นช้อปปิ้งนะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถจะแลกได้นะครับอ่าคะแนนของ Grab เท่ากับ เจ็ดสิบ บาทก็ สามหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ Grab Food หนึ่งร้อย บาทก็ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน Grab Mart หนึ่งร้อย บาทก็ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน แล้วก็ Tesco Lotus Thailand หนึ่งร้อย บาทก็ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน แต่ True Money Wallet นะครับ หนึ่งร้อย บาทนั้นมันมีคะแนนที่เยอะกว่านะครับก็คือต้องใช้ สี่หมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนเลยทีเดียวนะครับ ส่วน Lazada Thailand e-gift Voucher นะเอาไว้ไปซื้อของ Lazada ได้จำนวนอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด คะแนน หรือเท่ากับอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ นี่ สองร้อยห้าสิบ บาททุกคนเนาะ อ่ะถ้าใครจะแลกเป็น True Money กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลนะเอาไว้รับในส่วนของอ่าในส่วนของบัตร True Money นะเขาจะส่งผ่านอีเมลของเรานะ ต้องกรอกอีเมลที่เขาใช้งานได้นะ ที่เราสามารถเข้าใช้งานได้ ถ้าเป็นอีเมลที่ไม่สามารถเข้าใช้งานได้ เราก็จะไม่ได้รับในส่วนของบัตร True Money นั่นเอง ฉะนั้นก็ตรวจสอบให้ดีนะ แล้วก็กดซื้อนะ ก็คือเราก็แลกเขาว่าเขาใช้คำว่าซื้อนะ ที่จริงต้องใช้คำว่าแลกนะ กดซื้อแล้วก็เขาจะนำเหรียญ สี่หมื่ มื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน แล้วก็หักจากตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็อันนี้คือประวัติที่ผมเคยทำการแลกมานะครับ อ่านี่ทั้งหมดเลยทุกคนนั่นเดือน ห้า เดือน สี่ เดือน สาม เดือน สอง เดือน สอง เดือน สิบสอง นะ แล้วก็อันนี้ก็เดือน สิบสอง นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้า หก นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ แล้วก็ สิบสาม เนาะ ก็รวมมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วที่ผมได้รับจากแอป GoGoBot มานะครับ ก็อ่าโอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปนี้ เดี๋ยวเราไปแจกโค้ดอั่งเปากันต่อนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์ถามกันได้เกี่ยวกับแอปนี้ หรือใครที่เล่นแอปนี้อยู่มีอะไรจะเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแจกโค้ดอั่งเปากันเลยดีกว่านะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาเราจะมาแจกที่เว็บไซต์ของ anc gift web app นะครับ ถ้าหากว่าใครไม่พบในส่วนของเว็บไซต์นี้ให้เราไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็กดที่แอป YouTube ไป แล้วก็จากนั้นก็ค้นหาชื่อ ANC Studio นะครับ แล้วก็มีตัว S ข้างหลังด้วยนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เรานะครับมาที่ตรงนี้นะแท็บนี้แล้วก็ให้เราเลื่อนไปแบบนี้นะครับ ไปที่ขวาสุดเลยที่เป็นเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีเกี่ยวกับ ลิงก์นะครับ นี่ทุกคนเนาะ จะมีลิงก์ว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปา ให้เราทำการกดเข้าไปที่ลิงก์นี้ จากนั้นระบบก็จะพามาที่เว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปาของช่อง ANC Studio นะครับ ให้เราทำการกรอกโค้ดอั่งเปานะเป็นโค้ดนี้นะครับ เริ่มบอกเลยนะโค้ดนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ รีบใส่ก่อนที่มันจะหมดเขตไม่ใช่รีบใส่ก่อนที่มันจะหมดก่อนนะ แล้วก็นะฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการแจกโค้ดต่อไปนะครับ ถ้ามีคนสนใจเยอะก็จะมาแจกเยอะ แล้วก็แล้วก็จะมาแจกบ่อยๆ ตรงนี้นะครับ โอเคนะโค้ดในวันนี้นะครับก็มีคำว่า Aaron นะ A A R O N นะ ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับในส่วนของตัวอักษรนะครับ A ตัวพิมพ์ใหญ่ A ตัวพิมพ์ใหญ่ R ตัวพิมพ์ใหญ่ O ตัวพิมพ์ใหญ่ N ตัวพิมพ์ใหญ่ เจ็ดห้าหนึ่งเก้าสอง แล้วก็ให้เรากดคำว่า Search ไปนะครับ ถ้าโค้ดมันตรงกันก็จะพามาที่หน้าซองอั่งเปานะครับ ก็ให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเรา แล้วก็กดตกลงไปเลย ระบบก็จะซองส่งอั่งเปาให้กับเรามา เราก็เลือกซองอั่งเปาที่เราสนใจหรือไม่ก็ที่เราเลือกนั่นแหละเนาะ เลือกปั๊บแล้วก็ระบบก็จะโอนเงินมาทันทีนะ ถ้าเราทันเนาะ ถ้าเราไม่ทันก็เอาไว้รอบหน้านะครับ อินชาอัลลอฮ์จะมาแจกต่อ ถ้าหากว่ามีคนสนใจ มีคนแชร์เยอะ มีคนกดไลค์เยอะ มีคนคอมเมนต์เยอะๆนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มีต่อไปก็อย่าลืมทำตามที่ผมบอกเมื่อกี้ด้วยนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกคนที่ได้รับมา และก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะสำหรับคนที่ไม่ทันเนาะเอาไว้รอบหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์เนาะเดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนนะในสองคลิปวันนี้เนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสองคลิปหน้านะครับพรุ่งนี้ก็มีการแจกอั่งเปาอีกแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมารับอั่งเปาเวลาเดิมเลยประมาณเก้าประมาณสามทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ถ้าไม่อยากให้พลาดก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะ มันก็จะมีคลิปแจ้งเตือนไปยังมือถือของคุณอัตโนมัตินะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ